เพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวปูเป้จะพาขึ้นรถเขาเรียกรถอะไร เดี๋ยวก็พาขึ้นรถเดี๋ยวปูเป้จะพาไปเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวนะคะไม่รู้ว่าตอนนี้ยังจะมีดอกกระเจียวอยู่ไหมเดี๋ยวไปกับปูเป้ค่ะ
ค่ะสำหรับบริเวณป่าทั้งสองข้างทางนี้นะคะ ก็จะเป็นป่าดิบแล้งค่ะ ป่าดิบแล้งนะคะ จะเป็นป่าที่ไม่ผลัดแยกตัววายค่ะแยกไปทางด้านซ้ายนะคะ
นี่นะคะตอนนี้กำลังจะขึ้นรถไป
จะเป็นลานหินงามค่ะแยกไปทางด้านขวานะคะ
ทุ่งดอกกระเจียวนะคะวิวบรรยากาศดีๆนะคะ
จะเป็นผาสุดแผ่นดิน
ตอนนี้ปูเป้ก็กำลังจะเดินขึ้นไป หาดูดอกกระเจียวนะคะเพื่อนจ๋า ตอนนี้ดอกกระเจียวก็พอมีบ้างนะคะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าเป้มาช้าเกินไป แต่ก็มีให้ชื่นใจอยู่จ้า ก็มีบ้างละจ้าเพื่อนๆจ๋าถึงจะมาช้าแต่ก็ไม่เสียโอกาสที่ได้มาเลยนะคะอากาศดี ดีค่ะเย็นสดชื่นมากเลยอ่ะ ดอกกระเจียวแบบนี้นะดอกกระเจียวต้มจิ้มได้ด้วยเกนี่นะแต่ไม่กล้าเก็บดอกจ้ะเป็นที่ท่องเที่ยวเนาะงามงามนี่นะแกดูทั่วนี่นะกำลังออกดอกอย่างงามเลยจ้า มีเยอะแยะเลยไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังมาช้าแต่ก็ยังดีที่มีให้ชมนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋ามาดูแล้วยังมีเยอะยังมีเยอะไม่ผิดหวังดอกอย่างใหญ่ ดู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 เธอทำไม่เสียเที่ยวมาเลยนะคะเพื่อนขานี่แกดูดอกงามๆดอกอย่างงามเลยจ้าดอกอย่างงามมีแต่ดอกใหญ่ๆงูน่าสะโอนเนาะมายังไม่ผิดหวังนะคะทุกท่านขาถ้าใครมาตอนนี้ยังไม่ผิดหวังนะคะบอกได้เลยว่ายังมีดอกกระเจียวให้ดูเยอะแยะเลยเพื่อนๆจ๋า อากาศ สิ่งที่เป้ปลื้มใจนะคะทุกท่านคะปลื้มใจสุดๆเลย อากาศดีมากๆเลยค่ะอากาศดีมากๆเลยไปดู โอเค เพื่อนๆจ๋าเป้จะพาไปดูผาสุดแผ่นดินค่ะผาสุดแผ่นดินก็ยังมี นายทหารหล่อๆ นี่
กิจกรรมนะครับ
<laughs> มาคุยกับพี่ทหารใจดีใจดีค่ะเดี๋ยวเป้พาไปดู อะไรนะ ผาสุดแผ่นดินนะคะเดี๋ยวไปดูวิวสวยๆกันนะคะ โอ้เพื่อนๆค่ะชมสิคะชมสิคะ นู่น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  สิ่งที่ปูเป้ประทับใจมากที่สุดที่มาทุ่งดอกกระเจียวนะคะคือชอบวิวธรรมชาติชอบวิวธรรมชาติไม่พอยังเห็น นี่นะจะดูค่ะจะกี่จังหวัดจะกี่อำเภอที่เราเห็นนะคะเพื่อนๆค่ะสวยงามมากๆเพื่อนๆค่อยๆดูสิคะเนี่ย แล้วอากาศดี ดีค่ะ โอ้ยชอบเลยชอบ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  รู้สึกว่าตรงนี้นะคะ เป็น safe zone ที่ดีที่สุดสำหรับฉันเลยนะคะ คืออยากจะมาทุกๆปีนะคะ ทุกท่านค่ะถ้าไม่ติดธุระประการใด ๆ นี่ก็คืออยากจะมา มากๆเลยนะคะ ทุกท่านค่ะนู่นน่ะ นู่นเห็นเขาบอกว่ากี่จังหวัดเนาะกี่จังหวัดนะท่าน มีกี่จังหวัด อ๋อ ในตากล้องบอกว่ามีที่เรามองเห็นนะคะ3 จังหวัดนะคะ ที่เรามองเห็นจากตรงนี้ใช่ไหมโอ้มือกล้องบอกว่าไม่ใช่ ลืมนัดกันมาจ้ะ ไม่เป็นอะไรค่ะเนาะความสุขของพวกเราเนาะเพื่อนเนาะแค่ได้มาดูชมวิวทิวทัศน์นู่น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 ก็สวยแล้วไปเดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นกันนิดนึงนะ มานี่ฉันจะบอกอะไรมาใกล้ๆนี่ดูคุณยายแกรู้ไหมแม่ยายแกพูดว่ายังไงเมื่อกี้นี่แกเห็นตรงเนี้ยแกเห็นตรงหน้าผาเลยแกบอกว่าโอ้น่าจะมีกระไดลงไปดูเนาะว่าเดี๋ยวว่าลึกไหมวะล่ะ คิดได้ยังไง <laughs> มาใหญ่มันสูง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 มากๆแล้วก็วิวสวยสวย อะไรนะคะ
แต่ลูกสาวก็ดูไม่ได้หรอกกลัว
ไหนลูกสาวมาใหญ่คนไหน มาใหญ่เดินมาใกล้ๆทัว โอ้เขาก็ไม่ได้ให้ก็ไปตรงเนาะ แม่แกบอกว่าจะหาบันไดเดินลงไปดูว่าล่ะผู้ใจแกเอานั่นนี่ <laughs> แม่ใหญ่แกขำนู่นลูกสาวแกอยู่นู่นนะ
ถ้ามีที่ลงอีก
ถ้ามีบันไดที่ลงใจ